สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ติ่งให้สุด
เอสวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับ iKON-ON นะคะ เบื้องหลัง Kingdom ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ อ่าเบื้องหลัง Kingdom ของ iKON นะคะ
ค่ะ
อืม สิ้นสุดแล้วค่ะสำหรับความเขาเรียกว่าอะไร
ประสาทแดก
ทรหดคน <laughs> ต่างๆนานานะคะตลอดหนึ่งร้อยวันที่ผ่านมาก็คือแบบสิ้นสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ตอนวันวัน final ก็คือแบบ อ่าเราก็แบบได้ดูสดไปนะคะ ก็แบบสนุกสนานอยู่iKON เท่มากเป็น stage ที่ เป็น stage ส่งท้ายอ่ะ แล้วก็แบบเป็นเป็นเพลงใหม่ด้วยนะคะ เราก็ได้ฟังเพลงของ iKON ไป
อืม ใช่ใช่
stage นี้ก็คือความ
ความฟาด
iKON จริงๆเออ
คือความฟาดคือทุกสิ่งอย่างเออ ถึง
ใช่นะคะ
ถึงจะยังไงก็ตามคือชนะใจเราไปเต็มเต็มเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พูดเลยนะตอนนี้ อืม
ก็ชนะมาตลอดอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
อ่ะ
นะคะ เราไปดูการฝึกซ้อม ใน stage final ของ Kingdom กับ iKON นะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ น้อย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 
ฉันได้ยินเป็นหน่อยน้อยน้อยน้อยหน่อยน้อยน้อย
น้อยอ่ะน้อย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 
그런 주황 어, 점프수트 같은 거 입어도 나쁘지 않고 그게 어떤 직설적인데
เออ <laughs> จำสูตรเหมือนชุดนักโทษอ่ะ
ชุดหมี เป็นวิศวกร
เออชุดนี้แต่ว่า เออ iKON แบบใส่บ่อยนะ ตั้งแต่ iKON ที วีใช่ป่ะใน iKON ที วีก็ใส่สีส้มเหมือนกัน
ประยุกต์ประยุกต์ โอ้ยเสื้อพี่จินเท่จังเลยอ่ะ
아니면 come here yo up in my bag 버스비 난 받을게
เออเออ เป็นการเต้นกับ กำแพงที่เซ็กซี่ มันจะงามมากเลยนะเว้ยแบบ ไหนค่อยๆอันนั้นอะไร
ใครใครอุ้ม
อะไร ชันอู
อุ้มชานู
<laughs> เขาอุ้มชันอูมา <laughs> ผิดทางเหรอ โอ้ว้า
พี่จินมัดผมอะบ๊อบบี้อะไรวะ เจอ yes sir
อืม ยิ่งใหญ่มาก
แบบทุกคนแบบลงความเห็นช่วยกันออกแบบช่วยกัน ทรงผมบ๊อบบี้นี่คือ ฉันว่าบ๊อบไม่ได้สระผมแกมันตั้งขนาดเนี้ย
สดใสสดใส
คือมันตั้งขนาดเนี้ยฉันว่าบ๊อบไม่ได้
สดใส โคตรเท่อะตรงเนี้ย
ขอโทษเต้นผิดเต้นผิด โอ้โห
อ๋อ
สำนึก สำนึกผิด เต้นผิด พัดพัดพัดคิงดอมในตำนานของจูเน่
อืมอืม
จะฟาดหน่อยจะฟาด
เดี๋ยวปัด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปัด อ้าวยิ่งใหญ่มาก
ได้
ว้า
ตัว S N G
I come make it burn 어디 비비 친구들아 우리 밤만 해도 껴줄 테니 포즈 잡아 내가 알려줄 테니 yeah 하는 건 하기나 해 남의 거 탐이나 해 아니면 come here you up in my bag 버스비 난 받을게.
ชอบ part พี่จินนะ
เลยอ่ะ
ถ้าเต้นบวกกับแบบพี่จินแล้วอะแก
เป็นแฟนหนูเธอ
อะไรวะ
โอ้อุ้ยดูมาจุกข้างหลัง เห็นนะ
เออ
เออ
กระโจมทำบ่อย
เออ
จูเนจูเน
นี่เต้
เสื้อตัว
เออเออ
เสื้อตัวนี้คุ้น เสื้อตัวนี้คุ้นจัง
ฟาด
ฮันบินเคยใส่
เขาใช้ตู้เสื้อผ้าเดียวกัน แบบยืมพี่ยืมน้องอ่ะ
ใช่ โอ้ <laughs>
โคตรเท่ แค่เนี้ย
Yes sir
รับรองผอมแน่นอนเพลงเนี้ย
ยากยากมาก
อืม
ยากอะ
เนี่ยมัน
Yes sir
แข็งแรงมากอะ
พาร์ทบ๊อบพาร์ทบ๊อบ
โย
เออ
ฉันชอบแบบ ฉันชอบคำบรรยายตรงนั้นถึงเวลาโดนบ๊อบบี้ตกแล้ว
เหนื่อย
เอออ่ะโอเค อ่ะ
ยืนชาบู
มันคือแผ่นยางไว้ไอ้นี่ปะเนี่ยทำโยคะ
ซ้อมซ้อมลงมาเลย จู Yes sir อ่า พี่จินแบบ เล่นท่าอันตรายอีกแล้ว
นั่นแหละ ตัวดีเลยเขาอ่ะเขาชอบเล่นอย่างเงี้ย ชอบไม่ไม่ใช่เขาชอบสิชอบให้พี่จินเล่นเงี้ย
อันตรายอันตรายทั้งตัวพี่จินเองแล้วก็ แดนเซอร์ด้วย
อื้อหือ ผาดโผน น่ารักจังเลย
연습이 끝났습니다.
อาจ้ะ
너 한마디 해.
드디어 이제 내일 모레 마지막 경연인데요. 준비한 만큼 네, 그대로 보여드리자라는 생각이 있습니다. 그동안 진짜 네, 아이콘
กวนแหละกวนโดนมองโดนมอง
수고할 생각입니다. 마지막 날까지.
จ้ะ อุ้ย
ปังแดงปังแดงงอนแล้วเนี่ย หมาตัวนี้เป็นหมาใครวะ
ต่อไปโดนงอนแน่
ลงลงเคยถ่ายกับน้องแบบไม่รู้ว่าหมาใครอะ
ๆทีมงาน เออ
พี่จิน
น่าเอาไปถ่ายรูปแบบที่เป็นพื้นหลังแบบเหมือนถ่ายบัตรประชาชน จ้าจ้าเออ เออ
어, 요, 요, 요런 것도 괜찮다. 어떤가요?
เออสวยดีจ้ะ
나름 스타일리시하게 소화를 해보려고 여러 가지 도전을 하고 있습니다.
바비 진짜 완전 죄수 같은데?
바비 미국이잖아.
토종 연남동 사람인데요?
คือมันใช้เวลาถักนานไหมอ่ะ
No, no.
ถือปืนอะมันไม่ได้ทาแค่
ต่อ
ใส่อีนี่เฉยๆไม่ใช่ต่อก็คือแบบเป็นผมปกติแต่ว่ามันเป็นแบบ ไม่ใช่ มันแค่เป็นเหมือนแบบว่า
왜 이렇게 텐션이 좋은 거야?
เออมันเป็นอีตัวแบบเหมือนเป็นกิฟต์อะแค่แบบติดให้มันแบบมีไอ้นี่เฉย
이게 약간 손 막 머리를 흔들어야 약간 화려해 보일 것 같아.
과하게, 과하게 해야 돼. 이게 티가 안 나. 알잖아, 씨, 내가. 알잖아.
ๆไปเลยไปเลยฉันได้ยินว่าไปเลย
그만! 차려 달려오겠습니다 여러분.
น่าจะเป็นจะเป็นวีคที่ alert ที่สุดละ
ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วไง เอ
คือก็ไม่ไม่
อ วาด
ไม่ได้กังวล stage หรอกแต่ก็คือแบบเฮ้ยจบแล้ว
끝났다!
มันจบแล้วกลับบ้านกันเถอะ
정말 힘들기도 하고 네 뭐 추억도 많이 생겼는데 후련하네요. 끝나서 네 감사했습니다. 불자.
ดูแบบ staff แบบเตรียมเค้กไว้ให้ด้วยน่ารักมาก
เป่าไม่ได้ เออ
네, 드디어 백 일간의 대장정 킹덤이 끝났습니다.
เย้
다들 너무 고생 많았고 네. 여기 와가지고 그 수많은 동료 가수분들이랑 너무 좋은 기억들을 남기고 가는 것 같아서
맞습니다.
진짜 나오길 잘했다. 진짜 킹덤 진짜 짱, 킹왕짱.
행복합니다. 길기도 하면서 짧기도 했죠.
ทัศนคติดีมาก
네. 그래서 아쉬움은 없고 네, 좋은 무대를 또 남기고 팬분들도 좋아해 주신 것 같아서 되게 기분이 좋습니다.
저희를 이제 되게 많이 도와주신 분들이 너무 많아서 진짜 너무 감사드리다고 말씀드리고 싶고
네.
투표하시느라 고생 많으셨습니다.
네,
아, 감사합니다.
감사합니다.
당신들 사랑이 대단합니다.
곧 만나요. 지금까지 아이콘이었습니다. 안녕.
เย้
เราก็หมด
อุ๊ยโอ้
จบด้วยจุดเทียน
เพลงนี้อีกแล้ว
방송을
하면서
คือเราก็วนเวียนอยู่กับเพลงนี้เนาะ
팬분들이 좋아해 주시는 그런 것들을 보면서 힘내면서 하는 거죠, 그렇죠?
ก็เพลงสำหรับ
난 재밌었어.
여러분들의 사랑을 얻었고 여러모로 많이 배우고 얻어가는 것 같아요.
iKONIC ทุกคนทำดีมากค่ะ
경연을
ที่อยู่โหวต
준비하면서 정말 좋은 우정들을 많이 얻었던 것 같아요.
iKON ที่อยู่ปั่นวิวให้กำลัง
네, 그래서 너무 좋았고 킹덤이 끝나고 나서도
ใจ iKON ตลอด เยี่ยมมาก
그냥 문득 이제 문득 문득 그리울 것 같긴 해요. 네, 저희가 너무 열심히 함께 네, 모여서 많은 열정을 쏟아부었기 때문에.
금방 지나간 것 같아서 되게 신기하고요. 저희도 많이 성장하고 또 으쌰으쌰하는 계기가 되긴 했지만 또 우리 아이코닉들이 무대 매주 기다리면서 하나하나 봤던 그런 시간들이 좀 제일 큰 수확이 아니었나.
옛날 기억이 많이 났던 것 같아요. 서바이벌 할 때 그 뭔가 열정이 다시 생겼던 것 같고 좋은 추억으로 남을 것 같습니다. 킹덤.
그 세상을 안켜줄 자신이 없어. 두 손을 잡고 지키지 못할
Thanks iKONIC.
นี่
เอ
เห็นไหม คือแบบ
จบไปแล้ว
iKON พูดถึง iKONIC ตลอดเลยนะ แบบเหมือนที่เขาทำทุกสิ่งอย่างนี่คือแบบ iKONIC ล้วนๆเลยอ่ะ
อืม อยู่เพื่อกันและกันค่ะ
เราก็อยากบอก iKON นะว่าแบบเออเรารักทุกคนเลย เออไม่ว่าจะแบบ นั่นแหละ ต่อให้ไม่ต่อให้แบบ ไม่ได้แบบชนะ แต่คุณชนะใจ iKONIC ไปเต็มที่แล้วคือ ที่ผ่านมาแม่งคือเราไม่ได้เห็นแบบนี้มาแบบนานมากแล้วอะไรเงี้ยเออพูดพูดอะไรเนี่ย
อ่าโอเคก็สำหรับ Kingdom ทั้งที่ผ่านมานะคะ ก็สนุกสนานกันไปทั้งมีช่วงที่เหนื่อย มีช่วงที่สนุกนะคะ ก็ก็คือนั่นแหละใดๆก็คือเราประทับเราภูมิใจในตัว iKON ของพวกเราเสมอนะคะ เดี๋ยวก็รอดูคอนเทนต์ใหม่ๆของ iKON นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กลับไปย้อนดู iKON On นะคะ ที่ช่องหลักของ iKON ด้วยนะคะ
ใช่โอเค
ตลอด วันคือมีหลายความสุขมาก
มา มาคลิปส่งท้าย
จริง
iKON On Part Kingdom ของเราวันนี้ก็คือเป็นในห้องซ้อมเหมือนกัน เพลงนี้เลยนะคะของ iKON เราไปดูกันดีกว่าว่าเต็มๆแล้ว วาย จี ถ่ายออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
บ๊อบแม่งโคตรเท่ว่ะ
โอ้ โห
Endorphin energy running deep through my brain 춤을 춰 let's go. I can't make it burn. 어디 비비 친구들아 우리 밤만 해도 껴줄 텐데 포즈 잡아 내가 알려줄 테니 파 yeah, 하는 건 하긴 해.
พี่เจ
พี่เจนพี่เจพี่เจ
คุณคิมเจคือแบบชอบอ่ะ
เอ้ย อืม พี่ดง <laughs> กำลังจะแบบน้องดงพี่ดง เออเออ เออข้างหน้าคือเอ็มเน็ตเออ ฟาดฟาด
Come on.
อืมอืม
Yes sir.
느려 터져가지고
ฟาด ฟาดนาง เออ เออแรปให้มันดูพี่บ๊อบแรปให้มันดู อืม โคตรคูล เออตีมันเลยลูกตีมันเออ อย่าเล่นแบบนี้อีกนะชากูโกรธนะ เออสาดมันสิ สาดมันพี่ยุน เหมือนแค้นอะ ไอคอนิกเนี่ยแค้นมาก
아주 빠져가지고 차려 열중쇼 느려 터져가지고 차렷 열중쇼 차렷 열중쇼
อ้า มันมีความผสมผสานความ วาย จี นี่หว่า เพิ่งรู้สึกแบบ จะจะจะแบบ จะดุงจะดุงอ่ะ แล้วก็แบบ yes sir อือหืออือหือ โอ้ยตายให้หมดโดนตบให้หมดทุกคน
โคตรเท่เลย
ฮ่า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 คนเท่ๆกับวงเท่ๆนะคะ
ชอบ จบแล้วจริงๆนะคะสำหรับ iKON-ON กับเบื้องหลังของ Kingdom นะคะ <laughs> นั่นแหละฝากทุกคนนะคะกลับไปดูที่ช่องหลักของ iKON ด้วยนะคะจะได้เป็นการเพิ่มยอดวิวให้กับ iKON แล้วเรามารอติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของ iKON นะคะซึ่งตอนนี้ก็อ่า iKON ก็ spoil มาแล้วแหละว่าแบบมีการไปน่าจะไปไปถ่ายทำอะไรกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยว
นอกสถานที่
ยังยังเออยังไม่ได้เปิดเผยนะคะเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะว่าจะเป็นอะไรนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
안녕
차려 중셔 아주 빠져가지고 차려 중셔 Yes sir. 차려 중셔 느려 터져가지고.